สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Drive by เต้ยนะครับ วันนี้ อี พี พิเศษนะครับ ผมพามาเยี่ยมชมร้านแต่งรถชื่อดังนะครับ RaceSpec Wheel นะครับ ด้านหลังผมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่าว่าผมมาทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน RaceSpec Wheel นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นรถของพี่ดีมนะครับ เจ้าของสำนัก RaceSpec Wheel นะครับ เป็น จี สิบ เอ้ย จี ยี่สิบ ตัวใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวไปพบเจ้าของร้านเลยดีกว่า ครับ สวัสดีนะครับพี่ดีม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอผมขอมาเยี่ยมเยียนร้านพี่ดีมหน่อย
ยินดีเลยครับน้องเต้ย
นะครับเป็นร้านแต่งรถชื่อดังนะครับเดี๋ยวผมขอชมรถพี่ดีมหน่อย
ครับ
จี ยี่สิบ ให้
ได้เลยครับ
ให้พี่ดีมแนะนำว่าคันนี้ตั้งแต่ตอนออกห้างมานะครับ
ยินดีเลย
พี่ดีมทำอะไรไปบ้างกับรถคันนี้นะครับ จียี่สิบ
ก็ตอน ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีล้อนะครับ มีล้อ
ล้อนะครับ
มียางช่วงล่างเอ่อมีโช้คนะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคัน
อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ อ่า ล้อยางโช้คช่วงล่างนะครับ เบรกนะครับ
อ่าแล้วก็เบรก เออใช่ครับ
แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้าก่อนเลยครับพี่ดีม
ครับ
ด้านหน้าอันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันจากสำนักไหนครับพี่ดีม
เป็น M Performance ซึ่งตัวนี้เป็นงานงานของที่ร้านนะครับ
อ๋องานที่ร้านเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็น pure carbon นะครับ
อืม ครับผม
งานร้านเราก็จะเป็นเน้นความสวย
ครับ
ละกันนะครับ ไม่ได้เน้นราคาเป็นหลัก เราเน้นชิ้นงานที่แบบสวยแล้วก็ผ้าไม่มีล้มแล้วก็แลกเกอร์เงานะครับ
อืม
งานเข้ารูปนะครับ
ครับ
ก็แล้วก็มีส่วนทางด้านกระจังหน้าตัวนี้
อ่ากระจังหน้าด้วยนะครับ
ก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grill นะครับจริงๆมันจะมีหลายทรงแต่ว่าเออผมชอบสีนี้ก็สวยดีมันดูแบบ
อ่าสวยมาก อืม มันคือ
เรียบๆหรูๆดิ
มันคือสีอะไรพี่
เขาเรียกสีอะไรไม่รู้ยังจำไม่ได้เลย
มันออกแบบเงินเงินทองทองนิดหน่อยเนาะ
มันแบบอ่า ด้านๆใช่บอลบอลด้านๆอ่ามีมีเหลือบเหลือบ
เออ สวยมาก
เหลือบเหลือบทองหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเออสวยก็เลยชอบก็เลยเปลี่ยนกระจังหน้าไป
นี่ อันนี้ที่ร้านก็มี
มีครับมีครับ
ใครสนใจก็สั่งได้ราคาแรงไหมพี่ทั้งลิ้นหน้าแล้วก็ตัวไอ้กระจังหน้า
ใช่ครับ แล้ว กระจังหน้าจะอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท
เก้าพันกว่าบาท
เก้าพัน กว่าบาทเป็นของแท้นะครับ
อ๋อครับผม ส่วนลิ้นลิ้นหน้านี่ประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ส่วนลิ้นหน้าล่ะครับลิ้นหน้าอยู่หมื่นกว่าบาทจริงๆจัดโปรโมชั่นเนี่ยรอบคันอยู่อ่าห้าหมื่นห้า
อ๋อ มีรอบคันนะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบ
ใช่
เดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะครับ
ครับ
ก็มีอ่ะก่อนไปดูสเกิร์ตด้านข้างครับ ล้อ ล้อผมว่าโดดเด่นมากพี่ดีม
ครับ
อันนี้เป็นล้อตัวไหนครับพี่ดีม
ล้อเป็น บี ซี Force ครับเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า
บี ซี Force ครับ
เอช ซี เอส สามหนึ่ง
อืม
เอส จะเป็นโมเดล
อืม
สองพันยี่สิบ ของเขา
ครับผม
ซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดน่าจะเป็นชุดสองชุดแรกในไทยซึ่งอีกชุดหนึ่งก็ใส่อยู่ในเบนซ์
อ๋อครับ
นะครับ
คันเหลืองใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็คือเราว่าเออลายนี้มันสวยดีแต่ว่าในรูปในโปรโมทในเว็บไซต์เขาเนี่ยมันจะเป็นรูปสีล้อไอ้ก้านสีทองขอบสีเงินมันก็เลยดูแบบแปลกๆแต่รู้สึกว่าเออเราว่าลายนี้มันสวยก็เลยลองสั่งเป็นก้านสีดำมาแล้วก็ขอบเป็นสีสี
อ่าครับ อืม นี่นะครับ
อ่าทองชามา
สวยมากขอบยี่สิบ
ใช่
นะครับ เป็นล้อฟอสสองชิ้น
ล้อฟอสสองชิ้นใช่ครับ
อืม แล้วก็ประกบกับยางตัวโตโย
ยางตัวโตโยไท
โตโยไทยนะครับ
เซสปอร์ต
เป็น Proxes Sport เอ่อซีซีรีส์อะไรครับพี่
ใช่ครับ สองสองห้าครับสองสองห้าสามห้ายี่สิบแล้วก็หลังเป็นสองหกห้าสามสิบยี่สิบจะเป็นสเปคตรงของของรถพิกัดนี้เลย
อ๋อ โอ้ครับ อืม
นะครับ ก็ยางจะไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไป
ครับ
เวลาจัดทรงออกมามันจะดูพอดีซุ้มเลย
แล้วก็ทั้งล้อทั้งยางนะครับ สุดนะครับ ไปชมเบรกด้านในดีกว่า อันนี้เป็นเบรกอะไรครับพี่ดีม
เบรกเป็น M Performance
เป็น Performance นะครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามสามศูนย์ ไอ นะครับ รถที่ที่ออกมาจะเป็นตัวเบนซิน
อ๋อ
จริงๆเบรกมันจะเป็นเบรก M มาให้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นเบรก M ที่เป็นปั๊มสีน้ำเงิน แล้วก็จานเป็นจานเรียบ ปั๊มมันจะเล็กกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราอยากให้มันดูใหญ่ๆขึ้น แล้วไม่อยากให้มันหลุด
อืม
บี เอส ไอ
ครับ
นะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นเบรก M ของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เพราะว่าใช้รหัสตัวถังในการเบิก เพราะนั้น บี เอส ไอ จะไม่หลุด
อ๋อ พี เอส ไอ ไม่หลุด อันนี้มันกี่
ใช่
pot อะพี่
อ่า ตัวนี้เป็นสี่ pot
สี่ pot นะครับ
แต่เป็นสี่ pot ที่ใหญ่มากๆใช่ตัวปั๊มมันใหญ่
อ๋อผมว่าตัวปั๊มใหญ่มาก แล้วก็จานล่ะครับ จานขนาดกี่มิล
จานจริงเดียวผมยังยังจำไซส์จานไม่ได้ แต่น่าจะประมาณอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบปลายๆ
ไม่สามเจ็ดสี่ก็สามแปดศูนย์นะผมว่า
นะครับ ใช่ เพราะจริงๆแล้วอ่ะวันนั้นเอาตลับเมตรวัดอ่ะอยู่ประมาณสักสามสามแปดศูนย์
อ๋อครับ
อ่า แต่คือจริงๆอยู่ผมว่ามันน่าจะอยู่ใน rate ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบแปดมิลหรือถึงสามร้อยแปดสิบมิลแหละสำหรับจานหน้านะครับ
อืม อืมครับ
จะประมาณนี้
ครับ แล้วก็ fitment แบบได้แม่พี่ อันเนี้ยจัดทรงด้วยอะไรครับพี่
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วสอดครับเพื่อนๆ
ครับ
โอ้ นี่ดูครับ
ใส่โช้ค S Drive Euro Spec ครับ
S Drive Euro Spec นะครับ
ใช่ เพราะว่าโช้คตัวเนี้ยคือช่วงหลังๆเนี่ยได้รับความนิยมเพราะว่ามันไม่แพง
อืม
มันไม่แพงมันอยู่ rate ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เอง
อ๋อครับผม
นะครับสามหมื่นห้าพัน สำหรับโช้ครถยุโรปถือว่าไม่สูงนะครับ แล้วก็เราอยากจะรู้ว่าถ้ามันอยู่ใน BMW Series สาม G ยี่สิบ นะ feel จะเป็นแบบไหน ก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้ บอกเลยว่า <laughs> ใช้โคตรดี ใช้โคตรดี ใช้ดีมากนะครับ
ดีเลยนะพี่
นุ่มหนึบอ่าบวกกับช่วงล่างของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มันดีอยู่แล้วแหละนะครับ
อืม
ช่วงล่างเดิมเขาดีอยู่แล้ว เพราะนั้นคือใส่โช้คอย่าง S I Euro Spec เข้าไป ผมว่ามันมันมันคุ้มราคา มันเกินราคาเลยดีกว่า
อืมครับ
อ่าใช้ดีมากๆนะครับ
ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบจัดทรงแบบผมว่าเตี้ยมากเลยนะ
ครับ
เตี้ยมากแล้วก็ได้ performance นุ่มหนึบใช่ไหมแล้วราคาก็
เลือกได้ ใช่ใช่นุ่ม ใช่จับต้องง่ายใช่ครับ
รับได้สมเหตุสมผลนะครับก็เอ่อ S-Drive นะครับที่ Respect ก็มีนะครับ
ครับ มีครับ
สามารถสั่งได้ตรงรุ่นนะครับ
ใช่
ก็ทั้งสายรถญี่ปุ่นแล้วก็สายรถยุโรปเลยนะพี่
ใช่มีหมดครับใช่ครับ
ได้หมดตรงรุ่นได้หมดเลยนะครับ อันนี้มันมาชุดชุดแต่ง M อยู่แล้วป่ะพี่ตัวนี้
ตัวนี้มีมาอยู่แล้ว
มีโลโก้เป็น M เลย
โลโก้ M มีมาอยู่แล้ว
ครับอ่ะมาดูด้านข้างดีกว่า ด้านข้างนี้คือรอบคัน
ตรงนี้อาจจะมอมๆหน่อยนะครับ <laughs> ฝนตกทุกวัน
นะครับ อ่ะวันนี้ฝนตกหนักมากเลย
ใช่
ตกตลอดเลยครับ
ฮะ
สวยมากนะครับ เป็นเป็นคาร์บอนนะครับ
ครับ
แล้วด้านบนล่ะครับพี่ตัวกับตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นครอบกระจก
อ่าเข้ากระจก
อ่า ตัวนี้จะเป็นชิ้นงาน pure carbon ครอบเข้าไป
อืม
นะครับ ก็คือติดด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับ
อืม ราคาแรงไหมพี่ตัวครอบ
ราคา เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทติดตั้งแป๊บเดียวเสร็จเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ ด้านหลังดีกว่าด้านหลังนี้ อ่า อันนี้เป็น บี ซี Forged เหมือนกันนะครับแล้วก็สเปคอย่างที่พี่ดีมบอกคือหลังเนี่ย
หลังเป็นสองหกห้า
จะกว้างกว่านะเป็นสองหกห้านะครับสามสิบ
ใช่ครับ ล้อหลังจะกว้างสิบนิ้ว
ยี่สิบ ยางบางขนาดเนี้ยกระด้างไหมพี่
กระด้างไหมผมว่า ก็ ก็กระด้างกระด้างแต่ว่าผมรับได้ด้วยความที่เราขับรถสไตล์แบบ สไตล์นี้จนชินนะใส่ล้อใหญ่จนชิน
อืมครับ
แล้วเราเราเสริมด้วยช่วงล่างที่ดีๆแล้วก็ใช้ยางคุณภาพสูงผมก็มองว่าผมรับได้นะครับผมรับได้ในในความกระด้างประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วพื้นฐานเดิมๆก็ไม่นุ่มสำหรับซีรีส์สามเพราะว่ายางที่เขาให้มายาง
อืม อ่า อืมครับ
run flat อ่าแต่พอเป็นยี่สิบมันเป็นยางเรเดียน
อืม อืม
นะครับซึ่งมันก็มีความนุ่มกว่ายาง run flat อยู่แล้วเพราะฉะนั้นบวกลบกบหนี้แล้วไม่ได้กระด้างขึ้นกว่าเดิม
อืมครับผม
นะครับ ครับ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นเบรกอันนี้กี่ pot อ่ะพี่สอง pot ป่ะ
ตัวนี้เป็นดิสเบรกครับ
ดิสเบรก
อ่าปั๊มคือถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ได้ให้ปั๊มมาเป็นปั๊มสี่ pot อ่าหรือปั๊มสอง pot เพราะว่ามันจะมีเรื่องเบรกมือไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคือข้างหลังเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นแบบเบรก เอ เอ็ม จี จากค่ายเบนซ์หรือเป็นเบรก M Performance จากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาก็จะให้เป็นอ่าจานขยายใหญ่ๆมาแล้วตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืมอืมครับผม
อ่า ครับ เพราะนั้นจริงๆหลักๆเนี่ยอยู่ที่ข้างหน้าเป็นหลัก
อ่า
นะ
ข้างหน้าอลังการมากเลยพี่
ใช่ใช่ครับ
ส่วน fitment ด้านหลังก็พอๆกันนะครับเพื่อนๆนี้ประมาณหนึ่งนิ้วสอดนะครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วข้างหลังก็จะสูงกว่าข้างหน้าเนี่ยประมาณห้ามิลอ่าเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักเวลาคนนั่งมีผู้โดยสารด้านหลัง
อืม สวยๆเลยครับ
ครับ ครับ
ไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ อันนี้บอกผมดูภายนอกแต่งแบบ clean clean แบบสวยๆแต่จริงๆของแต่งเยอะเหมือนกันนะพี่
ครับก็จริงๆแล้ว เวลา ที่ซื้อรถมาส่วนมากก็จะต้องแต่งภายนอกแหละเพราะว่าเราอยากให้รถเนี่ยมันดูมีความลงตัวมากขึ้น
ครับ
อ่าแล้วก็ มีดูมีอะไรเยอะขึ้นแล้วแบบอยากให้ มันสวยแล้วก็ดูไม่ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
อืม
เอาพอดีพอดีอะไรประมาณนี้
ซึ่ง diffuser ด้านท้ายอันนี้อันนี้เป็นงานของทางร้านเหมือนกันมั้งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นคาร์บอนนะครับเพื่อนๆตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับรอบคันเลย
ห้าหมื่นห้า
ครับแล้วแล้วท่อเหรอครับพี่ดี
ครับ ท่อครับอยู่ที่ตัวนี้เป็นปลายท่อนะครับปลายท่อซึ่งเราก็เอามาเชื่อมติดกับของเดิมนะครับก็จะเพื่อที่จะให้มันออกมาช่องพอดี
ปลายท่อนะครับ อืม ครับ
นะครับตัวนี้เป็นมันจะเป็นท่อลักษณะเหลี่ยมคล้ายๆ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ซึ่งเป็นตัวตัวแรงของในใน
อ๋อ
body ของ จี ยี่สิบ นี้
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะ ท่อเนี่ยจะอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับปลายท่ออย่างเดียว
อืม ครับผม
นะครับ
เพราะจริงๆเครื่องมันก็แรงอยู่แล้วนะตัวนี้เป็นเป็นตัว
ใช่
import ใช่ไหมพี่อ่ะประกอบนอกใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้ประกอบนอกครับ
สามสามศูนย์ไอนะครับเพื่อน
ใช่ครับเป็นเบนซินประกอบนอก
นะครับมันจะมีมันเป็นมันจะมีเครื่องดีเซลด้วยใช่ไหมเป็นสามสองศูนย์ ดี ใช่ไหมพี่
ถ้า ตัวนี้น่ะ จี ยี่สิบ เนี่ยเปิดตัวในไทยเนี่ยปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็คือจะมีสองรุ่นก็คือ
ครับ
สามสองศูนย์ ดี นะครับแล้วก็ สามสามศูนย์ ไอ
ครับ
นะครับ สามสองศูนย์ ดี ที่เป็นตัวประกอบนอกเนี่ยออปชั่นจะแทบไม่มีเลย
อืมครับ
น้อยมาก แล้วราคาก็ยังน่าจะอยู่ใน rate สอง สองล้านปลายๆนะครับส่วนนี้จะอยู่อ่าสามศูนย์
อืม
ไอ เนี่ยอยู่ rate สามล้านกว่าๆ
ครับ
ซึ่งพอปีนี้เข้ามานะครับอ่าย้ายฐานมาที่ผลิตที่ที่ไทยเสร็จปุ๊บออปชันอะไรก็มาเต็มเลยนะครับทั้งสามสองศูนย์
อืม
ดี แล้วก็ สามสามศูนย์ อี
ครับ
นะครับที่ยกเลิกนำเข้าไปก็จะเป็น สามสามศูนย์ ไอ นะครับซึ่งมันก็จะหายากหน่อย
อืม
เพราะว่าคันนี้ก็ใช้เวลาหาอยู่เป็นเดือนเพราะว่าด้วยความที่เราอยากได้รถที่เป็นเครื่องยนต์ อ่ะคือไม่อยากได้รถที่เป็น plug-in hybrid แล้วก็อยากได้รถที่มีพละกำลัง
อ่าครับ
สักหน่อย
ครับ
อ่าเพราะว่าเราก็ชอบเป็นคนขับรถที่แบบอยากให้มีมีรถแบบมีอัตราเร่งดีๆ
อืมครับ
นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้า
อืม
สำหรับรถอ่าซีดานขนาดผมว่าขนาดกำลังดีพอดีผมว่ามันก็ขับสนุกแล้วขับสนุกแล้วแล้วก็
ครับ อืม
handling ของของ จี ยี่สิบ ผมว่ามันดีอ่ะ ใช้เยใช้เบนซ์อยู่เลยรู้สึกว่าเออ บี เอ็ม มันขับสนุกกว่า
อืมขับสนุกกว่านะครับ
ใช่ขับสนุกกว่าครับเพราะว่าใช้ ซี สาม อยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็เด้งกว่า
อ๋อครับผม
นะครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับตบท้ายด้วยด้านหลังนะครับตัวหางหลัง
ครับ ครับ
อันนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นงานของที่ร้านด้วยไหมฮะอันนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ดิม
วิงหลังก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในเซ็ตอยู่แล้ว
อ๋อ
ลิ้นหน้าลิ้นข้างลิ้นหลังแล้วก็วิงหลังนะครับห้าหมื่นห้าไม่รวมครอบกระจกครอบกระจกจะต่างหากนะครับ
ห้าหมื่นห้า อ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือหลักๆพี่ดิมเน้นแต่งภายนอกเนาะ
ใช่ ใช่ครับข้างในก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะดูแล้วอาจจะมีพวกระบบ entertainment มีเครื่องเสียงเล็กน้อยเพื่อที่จะให้
อ๋อ
อ่าลูกๆเวลาขึ้นมารถเนี่ยเขาดู YouTube ได้เล่นแบบ พวกอ่า entertainment ได้ก็พอแล้วไม่ได้ทำอะไรมากเพราะว่าจริงๆรถวันหนึ่งก็
ครับ
ใช้อยู่ประมาณสักสิบโล นะครับขับไปกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สลับกันใช้
อืม อ่าครับผม ก็สวยๆเลยครับนี่มีสติกเกอร์
ครับ
Respect ด้วยนะครับใครขับไปที่ไหนก็ทักทายพี่ดีมได้นะครับผมว่ารถตัว
ได้ครับ
จี สิบ นี้คันนี้น่าจะสุดแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับ
ด้วยความที่มันเป็นรถเจนใหม่นะครับ
ก็ อืม
ยังไม่ค่อยมีใครกล้าแต่งเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่า บี เอ็ม เขาก็มี บี เอส ไอ มาให้ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะกลัวเรื่องการหลุดประกันซะมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็บอกตรงนี้แล้วกันว่าบางอย่างเนี่ยนะครับ บี เอส ไอ ไม่ได้จำเป็น เพราะว่าไม่ได้ทำให้รถพัง
อืม ครับ
อ่า อย่างรถผมเนี่ย อย่างคันนี้เราก็ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์ เพราะว่าเครื่องยนต์มันเป็นเป็นระบบที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ผมว่า บี เอส ไอ สำคัญก็คือระบบเครื่องยนต์ ถ้าเราไปยุ่งกับมันแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย อันนั้นแหละเรื่องใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกช่วงล่างเนี่ยผมมองว่ามันมันไม่ได้มีผลทำให้รถเราเราพังเราเสียในระยะเวลา
อืม
ห้า ปี หก ปีแรกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ อ่าครับผม
สวยมากครับเพื่อนๆดูอีกทีนะครับ
ครับ
อ๋อครับผม ไล่ให้ดูนะครับ fitment สวยมาก ผมว่าสวยมากเลย fitment ครับ ด้วยด้วยทรงรถยุโรปมันสวยอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วพอมาจัด fitment ใส่ล้ออะไรเงี้ย โอเคมากเลย
เพราะผมมองว่า <laughs> พี่ว่า จี ยี่สิบ มันมันค่อนข้างเป็นรถที่สวยนะครับ จริงๆอ่ะใจอยากได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แต่เรารู้สึกว่า อ่า รออีกสักหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่า เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วเรารู้สึกว่าเออ จี ยี่สิบ มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยมาก แล้วแล้วมีโอกาสก็เลยก็เลยได้ซื้อนะครับ
อืม
รู้สึกว่ามันต้องไม่ต้องแต่งเยอะอ่ะมันไม่ต้องแต่งเยอะนิดๆหน่อยๆก็ลงตัวแล้ว
อืมผมผมว่า เนี่ย
นะครับ
สวยมากจริงๆ
ครับ
ข้างในก็สวยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ดีมากที่ให้เกียรตินะครับ ถ่ายรถ
ครับ <laughs> ยินดีเลยครับ
จี ยี่สิบสวยๆ ลงช่องนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาเข้าให้ให้เพื่อนๆ
ครับผม
เข้าไปชม Home Garage ที่มี Cake and Bakery แล้วก็ Toffee ด้วย
ได้เลย ได้เลยครับครับ
นะครับว่าในร้านจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ
ครับผม